สินสอด ณเดชน์ คูกิมิยะ ตาดีเจอซุ่มซื้อ สวมแหวนหรือแท้จริงหมั้นแล้ว เรียกได้ว่าแฟนๆลุ้นกันทุกวันถึงข่าวดีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของคู่รักซุปตาร์ ณเดชน์ ญาญ่า เพราะในตอนนี้นั้นทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปี ควรค่าแก่การแต่งงานแล้ว ล่าสุด 9 กุมภาพันธ์ 2566 มีผู้โชคดีบังเอิญเจอณเดชน์ที่ร้านทอง หลายๆคนก็เดากันไป ว่าเจ้าตัวนั้นไปซื้อทองมาไว้ทำอะไร ซื้อเก็บไว้หรือซื้อเพราะจะใช้เป็นสินสอดสู่ขอแฟนสาว แต่แล้วความจริงก็กระจ่าง แฟนๆลงความเห็นว่าที่ณเดชน์ไปซื้อทองอาจจะเป็นเพราะจะนำไปให้คุณแม่แก้วหรือเปล่า เพราะวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีจะเป็นวันเกิดของคุณแม่นั่นเองค่ะ อีกทั้งก่อนหน้านี้ล่าสุดต้องบอกเลยว่าสาวยาย่าอุรัสยาเดินทางไปฝรั่งเศส แต่ที่ต้องกรี๊ดไปกว่านั้นคือหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะนั้นติดไปด้วยเนี่ยสิ โอ้ยอิจฉาหนักมาก โดยทั้งคู่นั้นได้โพสต์รูปคู่กัน คือการแต่งตัวที่คล้ายกันไปอีก งานนี้เลยต้องโดนสืบอย่างแน่นอน แฟนคลับที่จ้องจับผิดกันตาเป็นมันเลยทีเดียว และแล้วก็เข้าเต็มๆ เห็นแหวนที่นิ้วนางของยาย่านั่นเอง จนทำเอาแฟนคลับนั้นลุ้นหนักมากว่ามีการสวมแหวนที่หน้าหอไอเฟลแล้วหรือเปล่านะ งั้นเรามาดูภาพแหวนนั้นกันเลย มันยังไงกันนะ สาวยาย่า ต้องบอกเลยว่าแหวนนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างคาดเดากัน และหวังกันหนักมากว่าสวมแหวนที่ฝรั่งเศส ซึ่งต่างก็เดากันว่าจะข้างขวาหรือข้างซ้ายกันแน่ แต่สุดท้ายชาวเน็ตก็วิเคราะห์และฟันธงว่าเป็นนิ้วนางข้างขวา ยังไม่ได้มีการสวมแหวนหน้าหอไอเฟลเป็นแน่แท้ แม้ว่าบรรยากาศจะแสนโรแมนติกขนาดนี้ก็ตาม แต่แล้วณเดชน์เคลียร์แล้วข่าวลือมันเงียบ เขาลือว่ามันเงียบแล้วนะ หรอ ก็ดีนะ ไม่มี ไม่มี คนโฟกัสที่แหวน เขาก็มีซื้อ เรายังไม่ได้ซื้อให้ใช่ไหม แหวนมั่นยังครับ แหวนปกติล่ะ ก็มีบ้างที่ซื้อของให้กัน ตามโอกาสเล็กๆน้อยๆ เราก็อยากให้เขาใส่อะไรที่เราซื้อให้ด้วย แหวนที่เป็นข่าวไม่ใช่ของเราใช่ไหม มีหลายอันนะครับ ที่เราเขียนแคปชั่นว่าโอเคนะ ไม่อันนั้นคือถ่ายรูปกัน แล้วมีหลายรูป แล้วกว่าจะเลือกรูปได้ถามว่าโอเคไหม รูปนี้ก็โอเคนะ ก็โอเคลงรูปนี้แล้วกัน เห็นว่าซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ด้วย อ๋อ ก็ซื้อไปซื้อไว้ แต่ว่าในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่ายังไง เห็นบางทีแก่ตัวมาอาจจะไปอยู่ใกล้ๆ ห่างจากกรุงเทพชั่วโมงกว่า กลับมาทำงานได้ ค่าที่ถึง100 ล้านไหม ไม่ถึงไม่มีขนาดนั้นหรอก เป็นเรือนหอไหม ยังครับ ถูกโยงข่าวลือคู่รักซุปตาซุ่มสร้างเรือนหอ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม ตอนนี้ทำบ้านใหม่ของตัวเองอยู่ เพราะว่าอยู่วงการมาเยอะ ของเยอะขึ้นเต็มบ้าน ก็เลยสร้างบ้านใหม่ที่โอ่โถงสะดวกสบายกว่าเดิมครับ